เต็มรถ พี่น้องเอ๋ย งานใหญ่ จัดใหญ่ๆ อลังการ มันสิเต้นออกนะเฮ้ย ไว้ฝั่งพุ้น พุ้น
เต้นนะ
พุ้น เอาไปตั้งใส่นั่น
อันนั้นแล้วมันสิเต้น
ทางนั้นก็เต็ม
อันนี้มันบ่เต้น จังได๋มันก็บ่เต้น โยนั่น
มาซื้อของเมือจัดงานนำอีพ่อ จักแม่นหยัง อันแหละ เอาเข้าไปในพุ้นนะ อันนั้นนะ น้ำอัดลมนะ จักอีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย เต็มเลย รวมทั้งหมดเนี่ย 8,000 กว่าบาท ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนำพี่ป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละ ที่ส่งเงินมากินทานนำอีพ่อเนาะ เฮาก็ได้มาซื้อของ เออ เอาลงไปเฮ้ย
โอ้ย ตำเห็ดแตก
เออ เห็ดสิแตกเด้ มา มา เห็ดเนี่ย เอาเข้าในมา นะ คนยกของเฮา เมื่อยบ่ เมื่อยบ่อีหล่า 8,000 กว่าบาท น้ำก็คือสิพอแหละ บ่พอเดี๋ยวสิมาซื้อเพิ่มอีก จัดให้มันแบบ ให้ลาวได้อยู่ได้กินไปเลยนะ ลาวอดลาวหิวมา บ่ได้กินข้าวมา 2 เดือนพู้นแหละเนาะ บ่ว่าแต่ 2 เดือนนะ เลยอีก
สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย
สบายอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นรถกำลังมุ่งหน้า
มื้อนี้รู้สึกว่าแดดก็บ่ปานใด เพราะว่าก้อนขี้เมฆขี้ฟ้าหลาย
อากาศพอดี
เออ แบบเมฆบนท้องฟ้างามๆ บรรยากาศท้องฟ้าใสแจ่มดี
คนที่อยู่บนฟ้ากำลังมองลงมา โอ้ย
หางกามาแต่ในเมืองพี่น้อง
เมียใจ
ซื้อของ
ไปทำบุญนำอีพ่อ ขออนุโมทนาบุญนำเบิดสุผู้สุคนที่ ส่งเงินมาซ่อยงานศพอีพ่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ได้บุญกันหลายๆ อนุโมทนาบุญขอบคุณ
ขอบคุณผู้ที่ใจดีเบิดสุผู้สุคน ที่มาร่วมทำบุญกันครั้งนี้
ไล่ชื่อมาบ่เบิด ขอให้ทุกคนนะ สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย เฮ้ย หมากโม แซ่บ
มื้อนี้ก็ซื้อของเต็มกระบะ ด้านนอกด้านใน
ด้านในก็จะบ่มีคนนั่งวะ
สังเกตเบิ่งของ
ข้างหน้า ท้องฟ้างามๆ พี่น้อง
ท้องฟ้าใสคักอีหลี แบบเมฆมันบ่ละลายนะ มันจับกันเป็นก้อนเป็นก้อน ช่วงนี้ก็มีทั้งพายุฝน เมื่อคืนก็ฝนตก
งามอีหลี คำถามยอดฮิตตอนนี้นะ บ่าวบอยคือบ่บวชนำพ่อ เฮาก็คือสิบ่เข้าใจหั้นแหละเนาะ ว่าเป็นหยังคือบ่บวช บ่คิดซะว่างานใหญ่โตขนาดนั้นนะ เฮาต้องแล่น เฮาต้องวิ่งหั้นวิ่งนี่ สิต้องมาให้เฮาอันห่มผ้าเหลืองขับรถ รับพระบ่ รับส่งพระบ่ ไปนิมนต์พระมาจั่งซี้นะ ให้เฮาใส่ผ้าเหลืองขับรถบ่ มันใช่ไหม คนที่ถามก็ถามอีหลีเด้เนาะ มันก็ต้องมีเหตุผลแหละ มันจั่งบ่บวช ยากปานนั้น บวชกะลูกชายกะบวชอยู่เด้ อ้ายเฮาหั้นเด้ บ่าวร่อนหั้นเด้ ผ่านไปคำถามนี่นะ หรือว่าไปโม่อันแปรแผ่บุญอันเสี่ยวอีกบ่เฮ้ย
เอา ไปก็ไป
เนาะ มันบ่คือเด้ ไปบุญนะ เบิ่ง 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 ไปโม่ไปแผ่บุญเสี่ยว
นี่ตั้งนี่ก็ได้ให้เลย เออ
โหลดเนาะ ออกมานะเฮ้ย เอาออกมาไว้นอก พี่บ่ต้องเอาเข้าไปอีกเด้อ โอ้ย อีหลาก็เก่งขนาดเลย
นี่ค่ะ
เอาไว้หันก่อนเอาไว้หันก่อน เจใส่ได้ไว้แน่รีบทำคะแนน
สบายดีพ่อแม่น้อง หนาเห็นไงรีบเอาหนามันใหญ่เก่าบ่
หีบเอา
อ้ายจ่อย
โอ้
เฮ้ยเอากับ ขนมจีบเฮ้ย เองชอบขนมจีบ เองจะเอามือเถียงเอง เอ้ามีมอนผูกมานำบ่
หมอนเสี่ยวฝากมาใส่กองบุญ ซอยมึงมาตอนไหน
เมื่ออาบน้ำ
ตื่นมาแล้วเมื่อ
ละลายแน่นี่นะบ่ได้มาสองมื้อ
หน้ามึงเอ้ยมานั่งเผาวงอะนะ
เมีย
สิตาย โอ้สองคืน
ต้องขึ้นช่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้บอกเล่นอยู่เลย พี่ต้าแห้งต้องขึ้นช่อน
ไม่ได้ซื้อมามื้อนี้
รายการที่เขาจะ
มาเล่นที่มาใหม่เลย แรงมาทำกันนะ เมื่อคืนเขาบอกมาฝนตกหลักทางเขา
พ้นสำนัก
เขายังทางเพื่อนเขาว่า
ปานนั้นเขาเจะเล่นบดคืนสดแจ้ง
แล้วเขาแจ้งแค่ เก่งบ่ พริกเป็นนัว
ไป
จักโลวะ เออซันไล่ไปไหว้พุ่นแล้ว
ตาพี่จอยพี่ กุ้งกับกล้วย
กล้วยเอามากินอันนี้เนาะ
ไปเมื่อเฮ้ยได้กุ้งกับกล้วยละเมื่อก่อน
นี่ครับ
ที่บ้าน
24 แพ็ค อันนี้น้ำขวดใหญ่ 24
บ่พอดอก
เดี๋ยวเอามาเมี้ยนให้คนกินนะ ยายจะโตคนกินก่อน ขนมมาให้ เขาหมู่มาหยังเด้ ให้เขา
แลคตาซอยน้อย 10 บ่พอ ดีโด้นี่เอาอีก น้ำสิเอาอีกจัก 5 โล น้ำ
นี่ 24
12 โล เห็ด เห็ด น่าจะอยู่ โอ้ย สบายดีป้ายุงหรือนั่งนี่นะ หันหน้ามา งามๆ สวยๆ ค่ะ เอา <laughs> มันก็ออกฮีตนี่ ถ้วยบ่วงห่วงจานเฮาเตรียมเรียบร้อย ล้างไว้ตั้งแต่มื้อนั้น
ก็ยังเอาไปอยู่
ไปหากินข้าวไป ไป
โอ้ย เขากำลังกิน
นางเข้มอีจ่อยฮะ จ่อย นางเข้มมึงบ่แม่นมาตากฝนบ่
พริกป่นยังหลายจ่อย
แม่นควมทอดแข็ง
ไผอันนี้นะ เสื้อดำนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สาวหยังเกาะ มึงดู
สบายดี ฝากช่องแหน่เด้อ
อ้าว ฝากแล้วติ
บ้านป่า
สาธุบ้านป่า อยู่โคกอยู่ป่าอยู่ผู้เดียว
กล้วยห่อข้าวต้มจะได้อยู่
เหลือสองมา
แม่เฒ่าถามว่ากล้วยห่อข้าวต้มซื้อมาบ่
มาสั่งว่าหลาย คือจังหวะมาแล้ว แม่ เห็นอยู่กล้วยนะ บ่แม่ คุณแม่ เฮ้ย เห็นอยู่กล้วย กินโลดกล้วยนะแม่ เออ นี่เสี่ยวเฮา ฮ้านกกหมากกะทัน ฝากมาใส่กองบุญ หมอนสามหน่วย อันนั้นทีม ไปเฮ็ดธาตุ นี่แหละ พวกอันนี้ก็เฮาก็สิมา แลคตาซอยนี่เฮาสิแช่ใส่ลังน้ำแข็งไว้ให้พี่น้องที่มาทำบุญนำอีพ่อหยิบกินกัน ปกตินะไปแต่ละงานนี่สิบ่ค่อยมีดอกพวกดีโด้ สิมีแต่นี้นี่ น้ำอัดลมตั้งอยู่ในโต๊ะ แล้วก็ขนม ของสำรวย เวลาเขาเจ้ามาโม มาทานกินทาน แต่ว่างานอีพ่อนะ สิจัดแลคตาซอยกล่องน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่ลังน้ำแข็งไว้ เอาน้ำแข็งกบเย็นๆ กิน ชื่นใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ที่สำคัญขอบคุณที่เบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เบิดสุคนที่ร่วมกันโมทนาบุญมา ร่วมซ่อยงานศพพ่อมาเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ฝากมาร่วมซ่อย ร่วมโมบุญ ทำบุญในรอบอันแจกข้าวนี่ เฮาสิรวบรวมมาอีกใหม่นะ ในส่วนนี้นะ เฮาเอาไปใส่แล้ว ส่วนที่เพิ่นฝากมาอันซ่อยงานศพนะ เอาไปใส่แล้ว แต่ว่าตัวที่เพิ่นฝากมาใหม่มาทำบุญแจกข้าวนี่นะ เฮายังบ่ทันรวมว่าได้เท่าใด ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง